สำบายดีตอนบ่าย <coughs> พามาเบิ่งวิวหน้าค่ะเจ้านี่ค่ะ ขนข้าวนะโด
ถามเขาเหรอถามเขาเขาแม่นเขา
แต่ละมือแต่ละเดย์หยอดน้ำกรดมา
ปลูกสามปี
เกี่ยวข้าวขนข้าวตอนเช้า ตอนบ่ายมาหยอดน้ำกรดตั้งคืนกรีดยาง
เจ้า
ตอนนี้มาขนข้าวเอาแห้งค่ะเจ้าค่ะ
ต้องต้องมาเถอะ มาเราห่อเนี่ยบางอย่าง
จะปั่นข้าววันนี้ตอนบ่ายเราน่าจะไม่ได้เกี่ยว
เป็นอยู่แล้วแต่มันมันแข็งมีเรื่องครอบครัว มันมาขันมันมาขัน
อันนี้ข้าวเจ้านะคะ เขียวๆอยู่ตอนนานี่นะ
อันนี้แหละที่ปกติกับมันหนึ่งห้อง
เริ่มจะ อ้วยกลมละ
ซุ่มจนหดปีใหม่หมดเลยนะ
นาของเขามุมนี้นี่
เอาเพิ่งไหน
วิวสวยมาก
ไปมา
บ้าเนี่ยคอยเอางัวเขาเลี้ยงมาปีปีป่าย
นี่เราไม่มาแล้วเขาปลูกยางแล้วเราไม่เอามาแล้ว
ฮะ
เขาปลูกยางแล้วเขาไม่เอามาแล้วแต่มัน
โอ้ยเจ้าปลูกยางหลันแล้ว
เออเขายางนี่เป็นยาง
ไอ้จ้อยเนี่ยอัน
นี่มันนั่นมันนั่นปลูกเออแล้วก็ไม่เอามาแล้ว แล้วก็โฟกัสเอามาเลี้ยง
โอ้ยโฟกัสเรางัวเราเมื่อแล้ว
เออ
เขียว
เขาจะปลูกเบิดเลย มา ที่ถ่ายพระไทยอีกต้องท้าขึ้นพุ่นก่อน
อันนี้หนเมื่อสีอยู่เหือนค่ะนี่ ขนไปสีที่บ้าน
เออต้องลองมือสิเนาะ มาเดี๋ยวมัน
โอ้ไปในนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
เขานะดู ช่างดูนะดู
เอาคักๆมัน
อันนั้นคือ เบียร์
เขาบ่ได้
จะมาท่ายนะเฮ้ย เอาคือจอมโจรนี่จะมาท่าย มันยังคือ
นี่ โกนนวดแล้วค่ะ
ตัวเจ็ดร้อย
โกนหนวดตัดผมแล้วนี่
พระเอกมิวสิกสองแม่แหลมกกเกาะ <laughs> คือบ่าวเบียร์ ข้าวอีตีนะคะนี่สุกก่อน
เป็นเรื่องข่าวเจ้าเกี่ยวแล้วแล้วเราบ่ได้
ยัง
เกี่ยวกับแล้วมัดก็ยังไม่แล้วโหนยังไม่แล้ว
ไอ้ตัวนี้จะเอาเอาใส่ข้างกันเลยเพราะว่าเขาเขายืนออกไปอันนึงเพราะว่าเอาไว้ทับหางมัน
ฝนพระธรรมตาละตกอยู่เลยเบเอ้ย พดละทกฮะมิตกแล้วละเป็นบ่อยๆปะนี้ มื้ออื่นจ้างเขาไปเกี่ยวอีกก่อน
หาเมือง เมือง
เอาไปสีอยู่โรงเรียนพุ่นละกันนี่นะ ไม่หมดหรอกยัดยังไงก็ไม่หมด
อยากแล้ว
มีเม็ดมีเม็ดมันจะไปมันค่างายางอย่างนี้
เออ
ยัดไปเลยนะดู
แล้วไปไปยัดยัดอะไร
มาซันแล้วมันละซื้อไม่ได้ไหน
มีออกได้บ่
นี่มันต้องเอาไปพิงๆเดียว
เขาจงไม่ต้องใส่เนาะไม่ต้องเงินเนาะ
ไม่ต้องซื้อเอาซื้อเท่านี้ละ
เอาทำมีละเอามาเอายัดไป
เอาให้มันเที่ยงเดียวนาน
สวยแต่ว่า
ด้วยแล้วจะมีซื้อให้เก่า
อันนี้นะลูกชาวนาก็เราได้กินข้าว ตั้งแต่ว่านกาตั้งแต่ดำตั้งแต่อันนี้ก็เราเป็นเม็ดข้าว เลี้ยงชีวิตเลี้ยงปะเลี้ยงท้อง
โอ้คอยว่านเอาเด้อ
ว่านเอาแล้วสบายสิ
อย่างนั้น
ข้าวแถมมีเป็นราคาอีปีนี้
ชีวิตชาวนาไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ทุกอาชีพต้องกินข้าว ชาวนา
เออเจ้าสิรวยมาเป็นหมื่นล้านพันล้านกันยัง
กิโลนึงข้าวเปอะนี่นะซ้ำมาม้าซองนึงเดี๋ยวนี้นะ
ก็มาซื้อก็ยางนี่เนาะ
นั่นละ
ยางกินบ่ได้แพงแต่
กิโลละแปดบาท
ยางมันแพงแต่กินบ่ได้
ไข่ยุอย่างยัง
ลองต้มกินเบิ้งล่ะ
พอเลี้ยงชีพ
ต้มยางบ่
โอ้ย
ทำไมยางกินบ่ได้มันแพงแต่เนาะโอ้ย
เม็ดข้าว
เดี๋ยวเด้อเอาเฮ้ยงูมาดูเลยนะ
ข้าวเขาเจ้านี่อุดมสมบูรณ์นะคะข้าวคือไม่ขาดน้ำ
ขนาดเข้าอยู่ในหัวภูนี่นี่ไม่เข้าทั้งทงเลยนี่
แต่เก้านะไทยทงนะดูถูกไทยผู้เท่าได
เขาต้องทงวางขนาดเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ย
โดยเฉพาะบ้านเธอเบเอ้ย
โอเค
ขึ้นไปอยู่ภูนะสิกินพี่สัง
ขนาดเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยนี่
<laughs>
เอาสัตว์ป่าเขาบอกแพ้
แต่เก้าพัดอึดเข้าเท่าได
เฮ้ยสัตว์ป่ากิโลเนี่ย
ไทยผู้นะ
บ่
ฮะ
กิโลสัตว์ป่าน่ะ
เออ
ไปซื้อข้าวเขาก็ฮอดไม่จะขายเฮ้อ ขนาดไปซื้อได้นะ
โหคนยังได้ไปขอสมัยตะกี้เลยบุรีมีนา
แต่ว่าอันคนจบก็จบอยู่
เขาไม่ได้ปั่นให้เด้อ ทั้งทงกะ
รุ่นนั้นอันอีเบเท่าน่ะไปหาน้องไม้หาแกงคูนหาเพื่อไปเละบ้านเตางอย ได้หลายเท่าไดเขาก็เอาเฮือเท่าได ได้พี่น้องอยู่บ้านเตางอย เดี๋ยวนี้ซื้อ มืดเส้นพอเส้นแม่แล้วหลดไม่หูจักพือเลย
อ่าเดี๋ยวเสียคนใช่ป่ะ
หาไม่เห็นสำหรับมะ
บ้านเขารออยู่เพื่อนนั่นแม่เสียเขียวปีไหม เขามันบ่ได้ไปหาเพิ่นจับบาดโทรศัพท์นะ
บ้า ตกเจ็ดร้อยหยัดใส่รถไถเดินตามกันหยัดมันได้ได้
หมดบ่
เบิด
เออขนาดงานดีๆ
เขางานได้หยัดยักได้เขางานน่ะ
รถไถเท่ามีมีคัก
พยายามยัดอย่าให้มันไอ้ อย่าให้มันบานออก
เขางานน่ะหยัดยักชุดโพอย่างฟอดฟอดมันยาว
อ่าไหนมันบานออกเด็ดขาดพยายามให้ต้อมเขาเต็ก
ที่แรกๆนะบานเอาอยู่บานกว้างให้ได้
มีบานหลายมันมันเวลาพังมันยาก
ดูเขายัดข้าว
บานกว้าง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 ออกกว้างออกกว้างออกแล้วก็
อันนี้ เจ็ดร้อยมัดนะคะเจ็ดร้อยกว่ามัด
สูงขึ้นสามสี่ชั้นก็เริ่มต้อมเข้าได้บาทนี่
เออไม่ทัน
มัดอันบางมัดก็ลงจนว่าคุณนะ
มันบ่อยู่ ไม่ใช่ว่าเสียไม่ได้มัดไว้นี่
เฮ้ย
ยังมีแห้งคักปะเลยนี่นะ
มันรอดเลย
มันทำไมเนี่ยต่อไปหนดยัด
ของแห้วซะบรรยากาศแบบนี้ซะมีพาวมัดละพ่อใหญ่เอ้ยมืออื่นจังมัด
ไว้ บ้านรถไปไปหาพันเสือมัดแล้ววะอย่ามันพัง
ยังเปะอยู่หือนั่นนะ
พังไม่ต้องมาถึง
หือเกลียวน้ำหลังนะ
คือเลยมัดได้มันปีนะ
ก็นั้นละ
มัดมาเช้านี่ก็กลุ่มมัดเจ็บมือ
อันไหน
เอามันมันมีทันแห้งนะ
นี่เนี่ยนี่มีแหงนี่
มัด ยาฝนตก
อันนี้ก็ไม่ได้แหงกระโดดนี่
มันเขียวอยู่หือนั้นน่ะ
มาเข้านะมันไม่ได้อันนั้นมันเฟื่องนะมัน
ว่าอันนี้เอาเห็นหัวสักได้ทำมันน้ำมันเหมือน
เฟื่องเปะมัน
เอามาเขาซีกันฟ้า นี่เพิ่นจะกระสันละมันละมาเขาไม่แห้ง
เฟื่องเปะแล้วมันอันนั้นมันมัดไม่ได้
เอ็นเลิศพ่อใหญ่แสงบัดนี้สี่ห้องสื่อหกแล้วแหละ
ขา
ท่าบ่
ถ้าจอดท้ายให้เนี่ยเขาจะกับเพื่อนน้ำมันชินประมาณสิ ไอ้เพื่อนเพื่อนไป
เฮ้ย
มีเอามาสี่แต่ผีเลยเนี่ยมันสบาย
จะว่า
ฮะเราเฮามาไม่ได้บ่
มันไม่ได้ เวลามันคาดไหน
สารแก่เครื่องมือ
แกเพื่อนหรือมะ
เอาบานเนาะบัดนี้เสียงกู
ตอนนี้ยับรถลงห้ายัดเลย ยับรถมาพี่ ทางยัด
ยับแล้วนี่นะ มันมันพอดีแล้วมันมันถือทำไมแล้ว
นี่ น่าจะหมดอยู่นะคะ
เดี๋ยวน้อยเดียวนึงอ่ะ
เอารถไถน้อยนะมาซื้อนำ
เวลากระโดด หมดเดียว
ถ้าเขาโบบาน
เอาเอาออกนี่ก็บ่พอสองสั่นละหมดเนี่ย
พอกันยังโง่อยู่สี่
มันเต็มเหมือนเฮือนมันอยู่นี่กะ
สี่ร้อยพอเฮือนมันซื้อนะ
เออแต่เฮือนมันเต็มอยู่เดี๋ยวลงไปนี่กะ มันไปเลย
ตัวเฮือนสี่ร้อยหมัดต้องมี
ไม่ได้น้อยกระโดดนี่ใครเนี่ย หลายเถื่อไปยังเต็มเฮือนไป
เสื้อมันไม่ได้ตันดิ
นี่บรรยากาศ
หลายตายเลย
อันนี้คือภูเหล็กไฟนะคะ มุมนี้จะเห็นชัดมาก
ไอ้ที่เราสอง นี่น่ะ
ถ้าเอาต้นไม้ต้นเตาะแถวนี้อ้อนะโอ้ยคักแถววิวงามค่ะมองนี้
ที่ตัวหลายกว่าไทยด้านหนึ่งน้อยเดียวนี่
โอ้เทียบหัวขึ้นนะสามตันกว่า
ถ้ายังมีเกี่ยวข้าวนี่ไปถ่าย
ไอ้
ไปถ่ายอยู่มุมถึงพุ่นนะจะงาม
ท่านน่ะมีแฮง
แต่ว่าเขาเอาข้าวออกแล้ว
สามตันซองนะโบไปใช้เสียบหัวขึ้นน้อยนึงนะ
เวลาเห็ดเห็ดอันเฮือนรถไถน่ะให้วางแผนซะก่อน บอกเพิ่นเลยวางแผนคือ
ซื้อ ซื้อเอาน้ำเขาอันนี้นะ
เดี๋ยวได้จักตันนี่ต้องวางแผนก่อน
อันนี้แหละค่ะลูกสาวนา
ถามมาก่อนได้จักตัน
ชีวิตช่วงนี้ไม่ได้ฮอดเวลาไลฟ์สดค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปไปท่านน่ะ
เมื่อยแหง
มันหลายมันมีคุ้ม
บ่นะโดไปซื้อเป็นเฮือน
ไม่มีหอดแหงเว้า
ตอนนั้นมันจะ
ไปซื้อ
ตอนนั้นจะได้เสือมันเรา มันเอาไปขายเพื่อ
แสน
จะได้เสือ
สองหมื่นบ่ได้แสน
มันไปขายเพื่อ
นี่ สวยมากนะคะ มุมนี้วิว วิวธรรมชาติ ฝั่งโน้นก็เกี่ยว
เย็นใจ
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บรรยากาศขนเขาค่ะพี่น้องขนเข้ามือสี
เงาได้ไม่ใช่เหรอ
มือสีอยู่พุ่นละเหือนพุ่นละ
พิษท้ายบ่ได้นี่แล้ว
ทางมันเฮามายะค่ะรถสีเฮามายะรถนวดนั่นแหละค่ะ
มันก็หะพื้นไปแล้ว
เอาเชือกสายปีมันเหรอ
สวัสดีค่ะ